ชิ้นนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เรื่องงานก็ไม่ได้ทำอะไร นะครับ เป็นการที่ลูกค้านำงานมาเปลี่ยนหลอดนะครับ เปลี่ยนหลอดอะคริลิกใหม่นะครับ ตรงส่วนหัวท้ายนี่เป็น เป็น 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 เป็นงานสแตนเลสนะครับ ซึ่งก็ราคาถูกดี ราคาถูกดีและใช้งานได้ดีด้วยนะครับ ไม่ลอกไม่ดำนะครับ ทนทานนะครับ เป็นอะไรที่ถูกและดีนะครับ อืม คือตัวนี้ไม่ ไม่ได้มีเรื่องงานอะไรที่จะมานำเสนอนะครับ ก็คือ ตอนเน้นไปที่เป็นการชมตะกรุดแล้วกันเนาะ ชมตะกรุดของ พี่ๆเพื่อนๆลูกค้านะครับ ก็นำมาแบ่งปันกันชมนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ ก็ อ่า ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับ เผื่อวันหน้ามีวัตถุมงคลอะไรที่ อ่า น่าสนใจนะครับ สวยๆ น่าสนใจจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆให้ได้ชมกันนะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตะกรุดเก่ามากนะครับ ประมาณนี้เลย